สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็มาทำเรื่องทฤษฎีบทพีธาโกรัสของน้องๆม สอง นะครับซึ่งเป็นหัวข้อแรกที่น้องๆม สอง จะต้องได้เรียนกันในเทอมที่หนึ่งนี้นะครับสำหรับคลิปแรกเริ่มต้นเนี้ยเดี๋ยวพี่จะบอกความสัมพันธ์ระหว่างด้านที่ประกอบกันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนว่าเฮ้ยมันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรที่จะมาใช้ตัวทฤษฎีบทพีธาโกรัสนี่แหละนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งแบบฝึกหัดแรกเขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปต่อไปเนี้ยนะครับมันจะมีความสัมพันธ์แบบอย่างไรนะขั้นแรกสิ่งที่น้องต้องทำความเข้าใจคือน้องต้อง แยกด้านให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยด้านไหนมันเรียกว่าอะไรบ้างนะครับอ่ะดูตัวอย่างข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะสำหรับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะมีด้านเนี่ยด้าน Z ด้าน Y และก็ด้าน X ที่เขากำหนดชื่อมาให้นะครับอันนี้คือเป็นตัวอักษรตัวอะไรก็ได้นะบางบางครั้งส่วนใหญ่เขาก็จะเขียน A B C D E F G ได้ได้ได้ทุกตัวอักษรเลยนะตัวอักษรภาษาไทยก็ยังได้นะครับสิ่งที่น้องต้องทำความเข้าใจขั้นแรกน้องต้องหามุมฉากให้เจอนะครับมุมฉากอยู่ตรงไหนในรูปนี้นะครับมุมฉากอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ไอ้ก้อนที่เป็นเหลี่ยมๆสีแดงๆอ่ะนะครับอ่ะ พอเราทราบว่ามุมฉากอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านที่ติดกับมุมฉากจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก นะครับก็คือไอ้ด้าน Z เนี่ยกับด้าน Y เนี่ยก็คือด้านที่มันติดอยู่กับไอ้เจ้ามุมฉากเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากนะครับจะเป็นด้านที่มีความยาวเนี่ยสั้นกว่านะครับสั้นกว่านะอ่าที่พี่ชอบเรียกอันเนี้ยว่าเป็นด้านสั้นนะครับอ่าพี่มาร์กไว้ว่าอันเนี้ยเป็นสั้น อันนี้ก็สั้นครับ อ่าแล้วอีกสิ่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากครับอ่าด้าน x ในรูปนี้นะในรูปข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะด้าน x คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเพราะว่ามุมฉากมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมงั้นตรงข้ามกันอ่ะเออเหมือนชีวิตฉันกับเธอถ้ามันจะไม่คันไม่มาเจอกันไม่มาบรรจบกันก็เป็นตรงข้ามกันเป็นคนละพวกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะงั้น x เนี่ยอยู่ตรงข้ามมุมฉาก ตรงข้ามมุมฉากในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีความยาวที่สุดครับงั้นอันเนี้ยพี่เรียกมันว่าด้านยาว จริงๆจะเรียกว่าด้านฉากก็ได้นะครับจะเรียกว่าด้านฉากก็ได้นะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เวลาไอ้เจ้าสูตรเนี่ยนะครับสำหรับความสัมพันธ์ของไอ้เจ้าสามเหลี่ยมมุมฉากนะให้น้องจำสูตรนี้ไปนะครับสูตรในเรื่องนี้นะอ่าก็จะเอาสั้น ไปยกกำลังสองนะครับ ด้านสั้นนะแล้วยกกำลังสองบวกสั้น แล้วยกกำลังสองต้องเท่ากับยาวเพียงด้านเดียวที่ยกกำลังสองครับเนี่ย อันนี้แหละ คือหัวใจของพีธาโกรัส งั้นถ้าน้องแยกสั้นกับยาวได้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะไปเข้าสูตรนี้ได้ทันทีนะอันนี้ก็คือเอ่อ หัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับถ้าน้องทำความเข้าใจตรงนี้ได้มันก็จะไม่ยากอะไรแล้วนะงั้นกลับมาที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับงั้นความสัมพันธ์ระหว่างด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากที่น้องจะสามารถเขียนได้ก็คือน้องก็เขียนไอ้เจ้าตัว z ตัวแรกตัวเนี้ยนะครับไปยกกำลังสองครับ แล้วก็บวกด้วยด้านสั้นอีกด้านหนึ่งหรือด้านประกอบมุมฉากนั่นแหละนะครับไปเขียนด้วย y ยกกำลังสองครับ แล้วจะต้องเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากหรือก็คือด้านยาวครับยกกำลังสองครับก็คือ x ยกกำลังสองครับ จบครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง น้องก็จะสามารถเขียนได้เป็น z ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสอง คืออันไหนยาวสุดอะ ด้านตรงข้ามมุมฉากอะแยกมันไปตัวเดียวเลยแค่นั้นเองนะครับในเรื่องนี้นะไปดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจไปข้อ หนึ่งจุดสอง นะ สำหรับ หนึ่งจุดสอง เหมือนเดิมครับขั้นแรกสิ่งที่น้องต้องหาคือน้องต้องหาก่อนว่ามุมฉากอยู่ไหนนะครับ สำหรับข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยมุมฉากมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะไอ้ตรงเหลี่ยมๆแดงๆเหมือนกันนะครับพอเราได้แล้วว่าตรงนี้เป็นมุมฉากอันเนี้ยน้องก็จะพิจารณาได้แล้วตัว G กับตัว H จะเป็นด้านประกอบมุมฉากงั้นประกอบมุมฉากจะเป็นด้านสั้นด้านสั้นนะครับน้องติดไว้เลยเนี่ยเขียนสัญลักษณ์ไว้ก่อนเนี่ยไอ้เนี่ยสั้นอ่ะพี่เขียนสอเสือเฉยๆนะโอเคป่ะส่วน F เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากอ่ะน้องก็เขียนสัญลักษณ์แบบเนี้ย ตรงข้ามมุมฉากจะยาวสุดเสมอ ถ้าใครไม่เชื่อน้องไปเอาไม้บรรทัดวัดก็ได้ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะยาวกว่าไอ้ด้านประกอบมุมฉากที่เหลือเสมอนะครับพอน้องๆทำได้แบบนี้แยกด้านได้แบบนี้เหมือนเดิมเลยครับไปเข้าสูตรเดิมอะครับเนี่ยสูตรสั้นกำลังสองบวกสั้นกำลังสองเท่ากับยาวกำลังสองจบครับงั้นสั้นมีอะไรบ้างมี h ครับ h ยกกำลังสองบวก g ยกกำลังสองเท่ากับ f เดียวที่ยกกำลังสอง เคลียร์ครับจบนะครับเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างด้านสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเหตุผลที่มาจริงๆมันคือเขาไปทำเป็นพื้นที่ครับนะแต่อันนี้พี่อาจจะยังไม่ได้อธิบายมากนะคือเขาไปทำเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะไอ้เจ้าพีทาโกรัสนี่แหละนะครับเนี่ย พอเช็คออกมาแล้วปุ๊บมันเท่ากันอะไรแบบเนี้ยก็ได้เป็นทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้ออกมานะอ่ะโอเคงั้นสำหรับแบบฝึกหัดตัวแรกความสัมพันธ์ระหว่างด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอ้าวสำหรับคลิปนี้สั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ